จบลงไปชนิดที่ว่ามีความสุขถ้วนหน้าครับสำหรับการแข่งขันยิมนาสติกศิลป์นานาชาติ รายการฮ่องกง Artistic Gymnastics International Invitation Championship 2017 หรือฮ่องกงโอเพ่นระหว่างวันที่ 12-17 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งรายการนี้ครับเมื่อปีที่แล้ว นักยิมไทยกวาดเหรียญมาได้เป็นกอบเป็นกำถึง 5 เหรียญทอง มาในปีนี้ทางสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทย วางเป้าหมายที่อยากจะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ซีเกมให้ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าชาติที่เป็นคู่แข่งของเรา อย่างมาเลเซีย ปีนี้ถือความได้เปรียบด้วยการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียนเอาไว้อีกด้วยทำให้ไทยเราจำเป็นต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้อย่างขาดลอยครับ ต้องสรรหาท่าแปลกๆ ที่เรียกคะแนนได้มากขึ้น รวมถึงห้ามพลาดอะไรง่ายๆเด็ดขาด เพราะหากใช้ท่าแข่งที่ใกล้เคียงกัน รวมถึงยังผิดพลาดไม่ต่างกันมาก โดยกีฬาที่ใช้สายตาในการให้คะแนนแบบนี้ อาจทำให้มีโอกาสที่คณะกรรมการจะกดคะแนนให้เจ้าภาพมากกว่า นักกีฬาจากแดนสยามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางสมาคมจึงมองว่าควรใช้เวลาเก็บตัวให้นานขึ้น รวมถึงต้องการจะเปิดโอกาสให้นักกีฬาที่ยังไม่เคยออกมาแข่งขันนอกประเทศ ได้มาหาประสบการณ์ ขณะเดียวกันครับนักกีฬาชุดใหญ่หลายคน ให้เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม อีกทั้งรักษาอาการบาดเจ็บให้ดี เมื่อถึงการแข่งขันกีฬาซีเกมแล้ว จะได้พร้อมเต็มที่ทำให้นักกีฬาชุดที่เดินทางมายังฮ่องกงแห่งนี้ ครึ่งหนึ่งเป็นชุดใหญ่ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนำมาเพื่อหาประสบการณ์ ความคาดหวังในการได้เหรียญในรายการนี้จึงถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ยาก โดยตั้งเป้าไว้ที่ 2 เหรียญทองเท่านั้น เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาครับ นายวีรพงศ์บริสุทธิ์สุกมล ผู้จัดการทีมยิมนาสติกไทย ได้นำคณะสตาฟโค้ชและนักกีฬาออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ มายังฮ่องกงครับ โดยสายการบินไทยเที่ยวบิน TG 600
ก็จะกดดันที่จีนเนี่ยครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยจีนเขาจะไม่เข้าร่วมทำการแข่งขันแต่ครั้งนี้เนี่ยในประเภท senior เนี่ยส่งมาเล่นทั้งหมด 4 คน ซึ่งทั้ง 4 คนก็คงจะต้องเช็คชื่อครับวันพรุ่งนี้ว่ามีใครบ้างครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นรายชื่อของนักกีฬาจีนเลย ที่เข้ามาร่วมทำการแข่งขันก็คงให้ทางโค้ชฟงที่ถนัดกับ นักกีฬาจีนอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะรู้นะครับว่าจะต้อง เอา เทคนิคตรงไหนสู้ และโดยเฉพาะ ท่ายากนะครับว่าจะต้องสู้หรือเปล่า เพราะว่า ตอนลงเล่นเนี่ยนะครับในแต่ละประเภทหรือแต่ละอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการเก็บคะแนนก่อนจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับในรอบ final สุดท้ายเนี่ยก็คงจะต้องมาดูว่าจีนในช่วงรอบที่เก็บคะแนนแล้วก็เพื่อเข้า qualify ในการเล่นรอบสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อดูแล้วโอเค จะต้องมีภาพที่มันเพิ่มเติมเพื่อทำคะแนนให้ได้เนี่ยโค้ชฟงก็ต้องใส่ลงไปนะครับ แล้วก็หวังว่าเราก็น่าจะมีการ ลุ้นนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย2เหรียญอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ช่วงเช้า
สำหรับนักกีฬายิมนาสติกไทยชุดนี้ครับมีจำนวน 6 คนประกอบไปด้วยจามรพรหมณี ทิศนุพันธ์วิเชียรประดิษฐ์ ทิคัมพรสุรินทร์ทะ ชิรากรสุรินทร์ทะ ณัฐวุฒิละไม้วัน และณัฐวัฒน์ละไม้วัน ซึ่งทั้งหมดครับได้เข้าพักที่โรงแรมรีเกิลริเวอร์ไซด์ โดยโปรแกรมแรกของนักกีฬาเหล่านี้ครับคือฝึกซ้อมยังสนามแข่งขันจริง ที่มาออนชานสปอร์ตเซ็นเตอร์ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งในวันนั้นครับโค้ชชาฟงหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวจีน ได้ให้นักกีฬาทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการอบอุ่นร่างกาย รวมถึงยืดเหยียดกล้ามเนื้อต่างๆ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหนาวเย็นที่อุณหภูมิถึง 16 องศา ก่อนจะไปฝึกซ้อมและเช็คสภาพอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้แข่งขัน เข้าสู่วันที่ 14 มกราคมครับ ซึ่งเป็นวันแรกของการแข่งขันนักกีฬาไทยเจอสภาพอากาศที่หนาวเย็นเล่นงานครับ จนทำให้ผลงานออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควร โดยวันแรกเป็นการชิงชัยในประเภทบุคคลรวมอุปกรณ์ชาย ปรากฏว่าแข่งครบ 6 อุปกรณ์ครับ ประกอบไปด้วยห่วงนิ่ง Floor Exercise ม้าหู บาร์เดี่ยว โต๊ะกระโดด บาร์คู่ ทิศนุวรรณวิเชียรประดิษฐ์จากไทยครับทำคะแนนได้ 73.70 คะแนน คว้าอันดับ 4 มาครอง ส่วนจามอนพรหมณีอีกหนึ่งความหวังของไทยทำคะแนนรวมเป็นอันดับ 5 ด้วยคะแนน 73.00 คะแนน ขณะที่อันดับ 1 เป็นของเหวินชองเว่ยจากจีนทำได้ 80.85 คะแนน อันดับ 2 เป็นของซูยองซินครับจากจีนเช่นกัน อันดับ 3 ได้แก่ลูเจอเมียพีซินจากมาเลเซีย เข้าสู่วันที่ 2 ของการแข่งขัน และเป็นวันสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นี้ เป็นการชิงชัยในประเภทบุคคลเฉพาะอุปกรณ์ชาย นักกีฬาไทยหลายคนครับกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่ว่าคนละเรื่องกับวันแรกเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์แรกครับเป็น floor exercise ปรากฏว่าเจ้าบีมที่คำพรสุรินทร์ทะ ออกมาวาดลวดลายกลางฟลอร์ได้อย่างหมดจดครับ เรียกคะแนนจากกรรมการได้ถึง 14.50 คะแนนคว้าเหรียญทองมาแบบไร้ผู้ต้าน ขณะที่เจ้าแป๊บจามอนพรหมณีความหวังไทยอีกหนึ่งคนก็ไม่น้อยหน้าครับคว้าเหรียญเงินในประเภทนี้ด้วยเช่นกัน คะแนนรวม 14.166 คะแนน ต่อกันที่โต๊ะกระโดดครับ ปรากฏว่าไทยเราได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองแดงครับ จากเจ้าบีมที่คำพรคนเดิม หลังเจ้าตัวกระโดดครบ 2 ครั้งทำผลงานเฉลี่ยได้ 14.208 คะแนน
ก็ส่วนมากจะเป็นอากาศครับมันจะหนาวค่อนข้างหนาวแบบ warm อะไรมันจะเหงื่อออก ช้าทำให้เครื่องมันเย็น ร้อนยากแล้วก็ มันเจ็บง่ายครับ ความรู้สึกก็ ตอนแรกเหมือนจะกดดันนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ ผ่านมาได้ด้วยดีครับ ครับตั้งเป้าไว้1ทองครับ เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าทำได้ ดีครับ ก็ขอบคุณสมาคมยิมนาสติกครับของประเทศแล้วก็ขอบคุณโค้ชทุกคนครับที่ช่วยอุดหนุนช่วยสั่งสอนอะไรมาขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ
ในอุปกรณ์ม้าหูครับจามอนพรหมณีที่วันแรกเล่นอุปกรณ์นี้ไม่ออกครับ มาวันนี้เหมือนหนังคนละม้วน ออกลีลาได้อย่างสุดยอดคว้าเหรียญทองที่ 2 ให้กับทีมยิมนาสติกไทยได้สำเร็จโดยผลงาน 13.866 คะแนน มาปิดท้ายกันที่อุปกรณ์บาร์คู่ครับไทยมีเซอร์ไพรส์อีกครั้งครับจากเจ้าแป๊บจามอนพรหมณีคนเดิมที่วันนี้ไม่ว่าจะเล่นอุปกรณ์อะไรก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังครับคว้าเหรียญทองที่2ให้กับตัวเองได้สำเร็จ ส่งผลให้ทีมยิมนาสติกไทยคว้ามาได้ทั้งสิ้น3เหรียญทอง1เหรียญเงินและ1เหรียญทองแดงนับว่าเป็นผลงานที่ดีกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก่อนไปแข่งขัน
เมื่อวานยังปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศยังไม่ได้ครับ แล้วก็ เวลาที่ยาวนานเกินไปครับ วันนี้ก็กระชับขึ้น
กลับไปแก้ไขอะไรมายังไงบ้างเรื่องสภาพอากาศเรื่องการปรับตัว
ก็อากาศมันเย็นก็ วันนี้ก็เพิ่มวอร์มเยอะขึ้นครับ แล้วก็ ให้เวลายืดเยอะขึ้น ครับ สำหรับผมตั้งเป้าไว้1เหรียญทองครับที่ม้าหูครับ สำหรับฟอร์นี้ไม่คิดครับ เพราะว่า บาดเจ็บอยู่ด้วย แต่ว่า ก็ได้มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ ก็ขอ ขอบคุณ ธนาคารออมสินครับ แล้วก็ สมาคมยิมนาสติก แล้วก็ ขอบคุณแฟนๆชาวไทยครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้โอเคนะฮะทุกคนที่ลงชิงอุปกรณ์ถือว่าปรับสภาพร่างกายได้ดี ไม่เหมือนเมื่อวานนะฮะเมื่อวานอากาศเย็นกว่านี้ วันนี้ถือว่าโอเค และนักกีฬาก็ สามารถ ดึงเอาศักยภาพของตัวเองมาได้อย่าง เต็มที่อุปกรณ์ที่หนักใจที่สุดก็คือ ห่วงนิ่งอันนี้ จะต้องอยู่ที่ความแข็งแรงของนักกีฬาด้วย ซึ่งระยะการสร้างความแข็งแรงนั้นค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควร แต่เราก็ได้ ขอความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยมหิดล ส่งผู้เชี่ยวชาญมาดูแลในเรื่องของการสร้างสมรรถภาพ ซึ่งได้วางเป้าไว้ว่า2 เดือนครึ่ง หลังจากที่กลับไปตรงนี้นะฮะก็จะสร้างความพร้อมร่างกายแล้วก็สร้างความแข็งแรงเพื่อที่ป้องกันการบาดเจ็บแล้วก็ ฝึกท่าชุด ซ้อมท่าใหม่ ซึ่งเป็นเป้าหมายของเรา
จากความสำเร็จในรายการนี้ครับที่เบียดทั้งจีนและมาเลเซียเข้าป้ายคว้ามาได้กว่า3เหรียญทองเชื่อเหลือเกินครับว่าเป้าหมายที่ทางสมาคมตั้งไว้ว่าจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่เป็นเจ้ายิมในกีฬาซีเกมให้ได้คงไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปครับเพราะว่านอกจากนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ฝากความหวังได้แล้วเรายังมีขุมกำลังที่ดีที่พร้อมจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมยิมนาสติกทีมชาติไทยอีกหลายคน ทศพร พันธนูถ่ายภาพเศรษฐวัฒน์ไหลเพิ่มพูนรายงานจากฮ่องกงครับ